ลินลินมึงฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยนะลิน โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวพอยแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เน่ก็จะมาเล่น Among Us กับเหล่ายูทูบเบอร์ที่ดังๆหลายคนมากเลยนะครับแต่หนึ่งในนั้นเนี่ยมีเพื่อนของผมด้วยนะครับก็คือมาลีสวยมากคือวันนี้นะครับมีมาลีสวยมากมี CGGG มีการลินมีเนม เอ็น เอ็น เจ เต็ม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 ทีวีนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนแล้วบางคนผมก็ไม่รู้จักผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยนะครับ มาเลยกูเป็นฆาตกรแล้ว กูจะฆ่าไอ้มาลีแล้วก็ไอ้ลินก่อนเลย เมื่อกี้ มาเดี๋ยวนะ เฮ้ย ทำไมโหวตไวจังอะครับ
ให้ผมได้กลิ่นครับ
มาลีมึงโหวตมั่วแล้วได้กลิ่นอะไรมึงได้กลิ่นปากตัวเองป่ะมึงไง
ชื่อ L I L I ตัวสีดำอะครับ
ครับผม
L I ตัว
อันนี้ผมได้กลิ่นเฉยๆนะ
เดี๋ยวนะตาตากูว่ามึงมั่วแล้วกูว่ามึงมั่วแล้วกูว่ามึงเป็นแล้วเวลามึงเล่นผีมึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะตาเวลามึงเป็นผีอะเวลามึงเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะตากูว่ามึงมั่วแล้ว
ไม่ผมว่าเกมเกมมันเพิ่งเริ่มอ่ะยังไม่มีใครทำอะไรเลย
ใช่ แล้วทิวแล้วทิวก็ยังเห็นอ่า
ผมเอางี้ผมขอผมขอโหวตคนโหวตผมขอโหวตคนโหวตเลยแล้วกันผมขอโหวตคนโหวตเลยผมขอโหวตคนโหวตเลยแล้วกัน
โอ้โหเฮียเต็มกราฟ โอเคผมฝากสารต่อเลยนะครับ คนตัวสีส้ม
ไม่แล้วแล้วมึงโหวตทำเหี้ยแล้วเนี่ยโอ้ไม่ใช่ด้วย
โอ้โหเฮียเพิ่งได้เล่นเกมเดียว น่าเบื่อว่ะเฮีย
ใครเขาสั่งเขาสอนให้มึงโหวตตอนแรกวะไอ้เหี้ย
อะไรอะไร พิรุธไง
ใครเขาสั่งเขาสอนมึงไอ้ตา โอ้โอใครเป็นลายต่อไปดีนะ โอ้โอโอ้โอผมเป็นผีกับ ใครไว้คนหนึ่งเป็นคนชื่ออะไรสักอย่างไงล่ะ โอเค ลินลินมึงฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยนะลินมึงฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยนะลิน
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
ฆ่าต่อหน้าต่อตากูเลยนะลิน
จ้าเอาเลยจ้า
ลินมึงเถียงเลยดิวะ
เฮ้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึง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 เดินมาปุ๊บมึงเชือดเลยอ่ะมึงเชือดเลย
เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า
เชือดกูเลยอ่ะลิน
เอาเลยครับเอาเลยครับหมดเลยครับ
ถ้าไม่ใช่การินก็น่าจะเป็นคิง
อ่ะก็ลองก็ก็ลองก็ลองโหวตการินดูก่อนก็ได้ครับ
ลินมึงก็ต้องพูดดิลินเพื่อนมึงก็ต้องพูดดิ
ผมแต่ว่า
ผมก็ปกป้องตัวเอง
ตัวนี้มันไล่
ถูกไหมถ้ากูปกป้องตัวเองก็เท่ากับกูเป็น killer อ่า
นั่นแหละกูโหวตมึงต่อหน้าต่อตากูเลย
จริงเขาโหวตผมเลยครับ
เต๋าเต๋าว่าไง
อะไรนะ
เชื่อได้ไหมเนี่ย
หรือหรือว่าจะ skip ก่อนก็ได้นะแล้วรอดูแล้วรอดูอ่ะรอรอ skip ก่อนก็ได้แล้วรอดูเลยแต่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 ก็ระวังหน่อยแล้วกันนะครับ
โอเคโอเค
ระวังลินหรือระวังคิง
ก็ก็งั้นงั้นก็โหวตผมเลยก็ได้
นี่แหละกูดูจากทรงละ
เนี่ยจริงมีพิรุธอีกแล้วเนี่ย
จริงมึงร้อนตัวจังเลยมึงรีบมาแบบ
ก็ได้ครับงั้นน่ะ
สีสีม่วงมีมูลอะไรไหมครับ
เอางี้ใครไว้ใจผมบ้าง
ถ้าดูดิเกมเนี้ยไม่มีไว้ใจหรอกกูจะบอกให้
เกมนี้เขาไว้ใจใครไม่ได้หรอกไอ้ลิน
ต้องเพื่อน
มันต้องไว้กันที่มูล
ได้เลยแต่ถ้าคุณโหวตผมได้ทุกเมื่อนะครับ
เอาลินลินลินครับ skip ด้วยครับ
เอามาลีไปไหนแล้วเอามาลีโดนโหวตนี่หว่า
ไอผีตัวนี้มันไล่ไอผีตัวนี้มันไล่ ผมจะไม่โหวตแล้วนะผมจะไม่ฆ่าแล้วเพราะว่าเขาน่าจะสงสัยผมนะครับตอนเนี้ย ผมต้องแบบเล่นเงียบๆแล้วต้องเล่นทำ quest แล้วนะครับทุกคน ผมต้องเล่นทำ quest แล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวผมเดินไปปิดออกซิเจนให้มาดู โอเคผมเชื่อความมั่นใจแล้วหนึ่ง คือผมจะฆ่าไม่ได้แล้วถ้าฆ่าเนี่ยผมโดนโหวตแน่นอนเลยนะครับทุกคน หรือว่าเราฆ่าปุ๊บเราก็ต้องเดินหนีอะ ยืนแป๊บนึงก่อน จริงๆเราฆ่าสองคนแล้วก็ชนะแล้วนะ ทำไมคนนี้ไม่ฆ่าเลยวะ ถ้าผมเป็นผีแบบกับไอ้ตั้มอย่างเงี้ยโอ้โหรู้รู้งานแล้วตอนเนี้ยแพ้แล้วไม่ฆ่าก็ไม่ฆ่า เล่นแบบเรื่อยๆก็ได้ ไอ้ผีตัวนี้มันไล่ไล่กาดจริงๆ คือจริงๆเนี่ยผมอยากฆ่าผมมันว่ะผมอยากกดฆ่ามากเลยว่ะเย้โอ้ ผีตัวนี้ไม่กดฆ่าวะ ฆ่าเลยแล้วกัน
สวยงาม สวยงาม
เอ้าแสดงว่าพี่มาลีเดาถูกเดี๋ยวว่าสีดำ
เออใช่ไม่เลยเทพเจ้ามาลีกูมีตาทิพย์ว่ะ
ผี
เอ้าแล้วเราแพ้ได้ไงวะงงว่ะ
โดนฆ่าคนแล้วไง
เหลือสองคนก็
สองคน
โอ้ไม่มีใครเชื่อพี่มาลีเลย
มาลีมาลีปุ๊บ
ใช่ใช่ใช่
มาลีปุ๊บมึงกดโหวตเลยอ่ะมึงเอาก่อนเลยอ่ะ โอเคตอนเนี้ยมันมีแต่คนที่อ่าสงสัยผมค่อนข้างเยอะนะครับอุ้ย อันนี้มีศพจริงๆครับทุกคน
อ่าอันนี้ผมขอพูดก่อนนะ
อ่าพูดเลยพูดเลย
คน พี ที ซี นี่คือใครครับ
ฮะ
พี ที ซี อะครับ
โน
อ๋อตะกี้ยืนรูดบัตรข้างผมเนาะรูดเสร็จพร้อมกันแต่ว่าทำไมภารกิจมันไม่
ขึ้นรอบเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ครับขึ้นรอบเดียว
หนูรูดเสร็จก่อนพี่หรือเปล่า
เอาไว้สองคนนี้เอาแล้ว
ไม่ไม่ไม่เพราะว่าผมรูดเสร็จก่อนนะเพราะผมรูดปุ๊บแล้วช่องเขียวมันขึ้นครึ่งหลอด
หนูรูดทีเดียวเสร็จอะแล้วหนูก็มาพี่ด้วย
ตามึงคิดว่าไงตาอ้าวเพื่อน
เอาเงียบเอางอนไปนะงอนไปตั้งแต่เกมที่แล้วนะ
ไม่ไม่มันเสียเฮ้ย
ตาใจเย็นตามึงคิดว่าใครตอนนี้คือน่าสงสัยก็คือ พี ที ซี แล้วก็ใครคนนึงนะครับที่พูดเมื่อกี้
เปอร์เปอร์เปอร์ครับเปอร์
ครับกับกับชอปเปอร์เอ้ยไม่ใช่พี่ไม่ใช่เต่านี่หว่า
แล้วทิวลี่นี่ไปอยู่ไหนครับทิวลี่เนี่ย
ทิวอยู่หน้าห้องกล้องครับผมกำลังทำ quest ไอ้ที่มันกดตามที่มันบอกอะ
แต่ว่าไอ้เรื่องศพเนี่ยคนสีม่วงอาจจะไม่ได้ฆ่านะเพราะว่าเขาอยู่กับผมแต่ผมงงแค่ว่าทำไมเขาภารกิจไม่ขึ้นเฉยๆแค่นั้นแหละ
อ่าก็คือตอนนี้มีคนสงสัยก็คือมี lopper แล้วก็ พี ที ซี ใช่ไหมครับ
แล้ว พี ที ซี อยู่ตรงไหนนะครับอยู่กับ lopper ใช่ไหมครับ
อยู่กับผมอยู่กับผมห้องห้องห้องแอดมิน
หนูก็ไปหัวเครื่องอะ
ครับ
การินตายตรงไหนอะใครคิงเจอการินตรงไหน
ผมเจออยู่ตรงห้องขวามือข้างบนห้องออกซิเจนนะครับ
ห้องออกซิเจน
พี่คิงเจอศพไหมเหรอกูยังเจออยู่คนเดียวเลยเนี่ย
ที่เห็นคิงยืนทำ quest อยู่ครับ
ใช่ครับ
ผมไม่มั่นใจ
ผมยืนทำ quest กับอาเนมอยู่ครับ
แต่ว่าตัวสีม่วงเนี่ยอยู่กับผมตอน
ลองโหวตดูไหมล่ะครับถ้าถ้าไม่ใช่ก็เป็น lopper อ่ะสองสองคนเนี่ยครับ
ยืนแก้ไฟครับเมื่อกี้ผมเดินไปห้องไฟแล้วก็เจอเขาพอดีแล้วก็มีคนกดหลายเรียกครับ
ครับก็คือผมผมทำ quest ผ่านครับ
ผมผมผม
ผมว่าจะเป็น
ผม skip ก่อนละกัน
สีชมพูอ่ะไม่ก็สีเหลืองครับ
ไม่ผมยิงอวกาศอยู่ครับข้างบน
ยิงอวกาศ
แล้วพูดอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก
ครับงั้นผมโหวตละ โอ้แต่ทำไมหนึ่งสี่หนึ่งสองนี่ตายทุกตายตอนแรกตลอดเลยอะ ลินตายตอนแรกตลอดเลย
ตายคนแรก
ไอลินกูไม่เคยได้เล่นเลยแม่งเอ้ย
ถ้าถ้าลินเป็นผีมันมันมันแบบว่ามันคงเก็บกดอะ ตอนนี้นะครับทุกคนถ้าเราเล่นแบบเนียนๆนะครับไม่มีใครสงสัยเราเลยนะครับทุกคนเราต้องเราเล่นเนียนไปยาวๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน เฮ้ยคือตอนเนี้ยเนมอ่ะเขาแบบเป็นมิตรกับผมด้วยนะครับอุ้ย
เออเจอศพห้องไฟครับ
ครับ
ผมว่าผมว่าผมว่านะผมว่าส้มเป็นครับเพราะว่าสีส้มเดินเข้าห้องแอดมินมาน่าจะฆ่าเสร็จแล้วเดินเข้าห้องแอดมินมาครับ
เพราะเมื่อกี้ผมอยู่ห้อง
แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยผมอยู่กับเนมนะผมอยู่กับเนมนะ
ใช่แต่คือเพิ่งเดินเข้ามาไง
ครับ
ผมอยู่กับใครบ้างครับ
ผมอยู่กับเนมครับผมอยู่กับเนม
ใช่แต่ว่าพี่คิงเพิ่งเดินผ่านห้องไอห้องหน้าไฟไปเพราะว่าทิวกำลังจะวิ่งไปห้องไฟเมื่อกี้นะ
ฮะ
แล้วแล้วก็ทิวรู้พี่เนมอ่ะพี่เนมอ่ะอยู่ห้องแอดมินกำลังทำ quest รูดบัตรอยู่เพราะว่าทิวทำเสร็จแล้วทิวออกมา
ผมผมสวนกับใครเนี่ยแหละห้องตรงเนี่ย
แต่เดี๋ยวนะผมผมไม่ได้วิ่งไปข้างล่างนะครับ
อ้าวทิวเห็นพี่คิงวิ่งจากห้อง
ไม่
ผ่าน
โอ้ตะ
เมื่อเมื่อกี้ผมดูทีวีนะครับ
ทีวีอะไรวะ
กล้องกล้องกล้อง
กล้องวงจรปิดเออมึงจะบอกทีวีมึงไปดูที่ไหน
คนเดินทุกคนนะครับแต่ผมไม่เห็นศพ
ไม่ตอนนี้คือเห็นเห็นคนฆ่าไหมครับ
ไม่เห็นนะแต่ว่า
แต่ผมผมอยู่ผมไปแก้ม
แล้วตอนนี้มีใครสงสัยกับใครบ้างครับผมงงไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมผมสงสัยสีส้มอ่ะอันนี้ฟังผมก่อนนะมันมันอาจจะเป็นจิตวิทยาเว้ยเพราะว่าคิงอ่ะไม่ยอมปิดไมค์ตอนแรกบอกว่าเอ่อไม่ได้เป็นแค่ตาเดียวเองอะไรเงี้ยอาจจะแบบจิตวิทยาให้พวกเราเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะไอ้ใครออกเกมอ่ะ
ริปเปอร์
ผมหลุดครับผมหลุด
เข้ามาใหม่ได้ไหมครับ
ไม่ได้โอ๊ต
ถามอะไรไหมอ่ะ
ถามแบบถามอย่างนี้เป็นห่วงเพื่อนหรือเปล่า
โอ้โหผมถามนิดถามหน่อยก็ไม่ได้เลยเนาะโอ้โห
ผมลองโหวตอ่ะผมลองโหวตคิงอะครับ
ใครทำ quest เสร็จ
ผมผมขอโหวต skip นะครับเพราะว่า
ผมตามเพราะว่าผมเห็นพี่เนมไปทำ quest อันนี้อยู่แต่ว่าไม่รู้ว่าทำแบบทำเสร็จหรือเปล่า
เต็มกราฟ ทุกคนดูดิมันโหวตผมทำไมเนี่ยแค่มันกด skip โหวตเนี่ยมันก็จบแล้วนะครับทุกคนแล้วดูดิสุดท้ายมันก็ตายเหมือนเดิมอ่ะโอ้มันโง่มากเลยมันโง่แบบมหาโง่มากเลยครับทุกคนแม่งโคตรสุดเลยว่ะเฮียแม่งแบบมึงโหวตกูทำไมตามึงเป็นผีกับกูนะเว้ยคือกูเพิ่งเห็นว่ามึงโง่ขนาดเนี้ยถ้ามึงกด skip โหวตนะแล้วมึงออกมาปุ๊บมึงฆ่าสองคนเราก็ชนะแล้วตา โอ้โห สุดยอดเลยว่ะผมแบบปวดหัวเลยแบบหัวร้อนจริงอันนี้หัวร้อนจริงทุกคนกูแบบผมหัวร้อนแบบสุดๆเลยทุกคนแบบฉุนมากเลยตอนเนี้ยโอ้แม่งปวดกูเพื่ออะไรเนี่ย โอ้ไปละ